สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนาคาร สังข์ทอง รหัสนักศึกษา หนึ่งหกสี่ สองศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หกสี่ สส หนึ่งทับห้า ครับ วันนี้จะมาใช้โปรแกรม MySQL Workbench ในการสร้างฐานข้อมูลนะครับ โดยที่ขั้นตอนแรกเราเข้าโปรแกรมแล้วก็คลิก localhost ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นคลิกขวาที่ช่องว่างตรงนี้ กดที่ Create Schema เราจะตั้งชื่อว่า TEST นะครับ หลังจากนั้นกด apply copy code กด apply กด finish แล้วไปที่ query หนึ่งครับ แล้วก็ทำการวางโค้ด เราจะใส่เครื่องหมายนี้ เพื่อเป็นการอธิบายนะครับ command create database หลังจากนั้นให้เราคลิกที่ TEST ตรงนี้ครับ คลิกขวาที่ table create table ครับ table ตรงนี้เราจะใส่ชื่อเป็น student นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการเพิ่มคอลัมน์นะครับ คลิกตรงนี้ครับที่ช่องว่าง เราจะใส่ตรงนี้เป็นรหัสนักศึกษา Data Type จะใช้เป็น int นะครับ เพราะมันเป็นตัวเลข และเป็นคีย์หลัก และเพิ่ม ชื่อ นามสกุล ใช้เป็นวาชานะครับ สองร้อย เพิ่มชั้นปี เพิ่มสาขาวิชา ตรงนี้ผมจะใส่เป็น สองร้อย และเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ผมจะใช้เป็นชานะครับ เพราะว่ามันตายตัวแค่ สิบ หลัก หลังจากนั้นติ๊กที่ not null ครับ เอ็น เอ็น ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรากด apply copy code มาครับ ไปที่ query หนึ่ง แล้ววางครับ แล้วเราจะใส่คำอธิบายด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็น create table student เรามาดูที่ table ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเราคลิกขวาที่ student ครับ แล้วกดที่ select row เราจะเห็นว่าคอลัมน์มันจะมีแค่ ห้า คอลัมน์นะครับ รหัสนักศึกษา ชื่อ ชั้นปี สาขาวิชา และเบอร์โทร ตอนนี้เราจะเพิ่มเราจะทำการเพิ่มคอลัมน์อีเมลไปนะครับ เราคลิกที่ student ตรงนี้ครับ table แล้วก็กดที่ประแจครับ แล้วคลิกเพิ่มอีเมล วาชาเป็น สองร้อย แล้วก็ติ๊กที่ not null ครับ กด apply copy code แล้วไปที่ query ครับ แล้ววาง แล้วก็ใส่คำอธิบายครับ ตรงนี้จะเป็น insert email แล้วทำการคลิกขวาที่ student แล้วก็ select row ครับ ก็จะเห็นว่ามีคอลัมน์อีเมลเพิ่มมานะครับ เพิ่มเสร็จแล้วเราจะทำการลบครับ ก็ไปคลิกขวาเอาคลิกที่ตรงนี้ครับ ประแจที่เดิมครับที่ student และคลิกที่อีเมล คลิกขวา แล้วก็กด delete selected ครับ หลังจากนั้นกด apply ครับ copy code หลังจากนั้นไปที่ query หนึ่งครับ แล้วก็วางโค้ด แล้วก็ใส่คำอธิบายครับ อันแรกเราใส่ insert ไปแล้ว อันนี้เราลบใส่เป็น delete นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ student select row คอลัมน์อีเมลก็ได้หายไปแล้วครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ